Suptarkids ติดดาว
ทุกทัศน์ที่ดาว
ขนมที่เธอเสกมาอร่อยมาก
เมลี่ขนมที่เธอเสกมาอร่อยมากสุดยอดเลย
เฮ้ยเปล่านะฉันไม่ได้เสกอะไรมาเลย
ฉันทำเอง
ฉันทำเองฝีมือล้วนๆจ้ะ
พูดกับใครมองคนนั้นพูดกับใครมองคนนั้น มา
เราเซ็ตครับ
ซาว
เอ๊ะ
กล้อง
เซ็ตครับ
and action
อร่อยจัง เมลี่เธอเสกขนมได้อร่อยมาก
เฮ้ยเปล่านะฉันไม่ได้เสกอะไรมาเลยฝีมือล้วนๆจ้า
จริงดิไม่น่าล่ะเธอถึงทำอาหารได้เก่งเธอถึงทำขนมได้อร่อย
กินขนมเลยเดียว ตาปิด
ปิดครับ
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง น้ำเลย
นั่งหลังตัวตรงได้ไหมอ่ะ
เมลี่อันนี้อร่อยมาก เธอเสกได้อร่อยจริงๆ
เฮ้ยฉันไม่ได้เสกอะไรมาเลยนะฝีมือล้วนๆจ้า
จริงดิ
เองไม่รู้หรอบ้านเมลี่อ่ะเป็นร้านอาหารใหญ่ เอ๊ะไม่ใช่ดิเป็นภัตตาคารใหญ่
ไม่น่าล่ะทำไมถึงเธอทำอาหารได้อร่อยทำขนมก็อร่อยเหมือนกันเธอนี่ฝีมือเชฟจริงๆเลย
ทำอร่อยขนาดเนี้ยทำไมถึงไม่เป็นเชฟอ่ะ
พิงกี้เธอรู้ไหมทำไมฉันอยากเรียนวิชาแม่มด
ทำไมหรอ
ครับ
ชอบทำชอบไลค์ ชอบฟัง
เธอเปิดใจรับฉันไว้เจอเธอแล้วมันนอนไม่หลับ มีอาการกระสับกระส่าย ชอบเธอแล้วไม่รู้จะทำยังไง ต้องไล่หมดไล่หมดระวังเนี่ย
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
เป็นยังไงรู้สึกได้ไหมเธอ เห็นเบลอเบลอเมื่อเจอคาถาไป ใช้ได้ผล เห็นเธอมีใจ มาสิไปผจญภัยด้วยกันไง เจอเธอแล้วมันนอนไม่หลับ มีอาการกระสับกระส่าย ชอบเธอแล้วไม่รู้จะทำยังไง ต้องไล่หมดไล่หมดระวังเนี่ย
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไล่มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง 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 เป็นไง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง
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 เป็นไง